แบบฝึกอ่านอิกเราะห์เล่มหนึ่ง หน้า ยี่สิบเอ็ด กะ กะ คอ กอ กะ กอ คอ กะ กอ ดอ ฮะ กะ อา ตอ ฟะ ชะ กะ รอ จา กะ ตะ กอ กะ ฟะ ซะ กอ ซะ ซอ ดะ ซะ กอ ฟะ กะ ซะ กะ ตอ อะ บะ ตะ ซะ จา ฮะ คอ ดะ ซะ รอ ซะ ซะ ชะ ซอ ดอ ตอ ซอ อา กอ ฟะ กอ กะ。